ครับ ตายจับเลยดูดูได้ อยู่อยู่ตึกเลย สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ผมจะ มาแชร์ประสบการณ์การใช้ เครื่องดูดฝุ่นนะครับนะอันนี้ผมซื้อมาปีที่แล้วนะครับประมาณปีสองเดือนนะครับเป็น Vacuum Cleaner Model ไอ จี ศูนย์ หนึ่ง นะครับเนี่ย ผมเคยรีวิวไว้นะครับในช่อง YouTube ของผมนี่แหละ เออใช้ได้ประมาณหนึ่งปีสองเดือนครับ ไม่ครับท่านผู้ชม <laughs> ก็ ใช้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับใช้ประมาณ วันหนึ่งใช้ประมาณสามสิบนาทีนะครับ เอ่อใช้ได้ประมาณปีปีกว่าปีเดือนหนึ่งหรือสองเดือนนี่แหละครับผมก็เลยมันพังนะ ผมก็เลยจะมาแชร์ใหม่ผมซื้อมาตอนนี้ นี่ครับตัวใหม่ สั่งซื้อเมื่อวานครับ วันที่แปด สั่งซื้อวันที่แปดมาวันที่เก้า <laughs> เออไวมากครับมาในวันเดียวสั่งซื้อวันอาทิตย์มาถึงวันจันทร์เป็น imarflex นะครับ imarflex เครื่องดูดฝุ่น imarflex High Power Vacuum Cleaner นะครับ กำลังในการดูดของมอเตอร์นะครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ ซื้อมาในราคา หนึ่งพัน กับอีกหกบาทนะครับ แต่เกิดในราคาจริงก็ หนึ่งพันห้าสิบ บาทซื้อใน Lazada ช่องที่เป็น เขาเรียกว่าร้าน LazMall นะครับ ก็ได้ส่วนลดส่วนนู่นนี่นั่นนะครับส่งฟรี รวมเป็นเสร็จแล้ว หนึ่งพัน กับอีกหกบาทนะแล้วเดี๋ยวมาแชร์ประสบการณ์กันว่ามันเป็นยังไง ครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับนี่ครับรีวิวสดๆนะครับ นะครับไม่มีการจัดแสงกัดจัดเงาอะไรทั้งสิ้นครับกลับมาก็ เลิกงานมาก็ รีวิวกันเลย จะว่ารีวิวก็ไม่ใช่หรอกครับคือแชร์ประสบการณ์ ไม่ใช่รีวิวไม่ได้ขายไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับใช้เอง ว่า ส่วนตัวที่บ้านผมใช้ใช้แบบ เครื่องดูดฝุ่นอะใช้ทุกวันครับ ใช้ทุกวันไม่มีวันหยุดแล้วก็ใช้งานหนัก ดังนั้นไอ้ตัวที่แล้วซื้อมาแปดร้อยนะครับ ใช้ได้ปีสองเดือนก็ถือว่าโอเค เออ เดือนหนึ่งก็ไปถึงร้อยใช่มัน อ่า imarflex วี ซี เก้าสามห้า นะครับจำได้เลยครับ วี ซี เก้าสามห้า ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท imarflex ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นี่มาดูเปิดดูกันข้างในเลยครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเวล่ำ อ๋ออันนี้ปล้อง ปล้องตัวนี้ปุ๊บอ๋อมีสายครับไอ้ตัวดูด สามารถดูดดูดฝุ่นแล้วก็ดูดดูดฝุ่นแล้วก็รีดน้ำได้ ท่านผู้ชมกดนี้ปุ๊บนี่เห็นไหม ไอตัวรีดน้ำจะออกมานะครับ นี่เก็บไว้ <coughs> อันนี้ตัวต่อปลองต่อนะครับเพราะเราสามารถใช้กับตัวเก่าได้นะครับนี่ปลองต่อสองอัน นะครับมีปลองต่อ เป็น คู่มือนะครับ นี่ครับ วิธีการใส่แบบไหนอะไรอย่างไร น่าน่ามีสายครับ สายยาวประมาณเมตรกว่าครับเมตรยี่ ครับ ไอสายตัวดูดนะครับอ่านี่ออกไปแล้ว นะครับ นี่ครับก็มีคู่มือมีใบรับประกันคุณภาพอะไรเงี้ยนี่ครับ เป็นเครื่องดูดฝุ่น imarflex High Power Vacuum Cleaner หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ Max นะครับกำลังไฟ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับกำลังมอเตอร์ นะครับ อ่ามาเปิดซองดู ปุ๊บ อ๋อมีใบรับประกันคุณภาพด้วยนี่ครับ ใบรับประกันคุณภาพ นี่ อ๋อมีบวกนะครับ มีบวก มีลบอ๋อเพิ่มเพิ่มความไวได้ นะครับเพิ่มความไวได้ อันนี้ตัวอะไรเนี่ยกด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อตัวนี้เปิดตัวนี้ครับ ตัวนี้สามารถเปิดกดได้ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ อ่านี่จะมีถุง มีถุงใส่ฝุ่นนะครับ ชักออกมางี้ปุ๊บ มีถุงใส่ฝุ่นปุ๊บแล้วก็เราก็ถอดนี้นะครับ นี่ นี่ครับนี่นี่ปุ๊บ นี่กันฝุ่นออกก่อนนะปั๊บแล้วก็เสียบลงไป นี่ครับจะมีตัวเสียบตรงนี้ ผู้ชมจะสังเกตดูดีมันจะมีลูกศร เสียบลงไปปุ๊บ นี่ พอเสียบลงไปปุ๊บแล้วก็เอาเก็บเข้าไปตรงนี้ เหมือนเดิมนี่ ก็ปิดไปอ่า เดี๋ยวจะไปดูไปดูข้างในว่าเป็นยังไง มาดูกันเลยครับ ไอ้ตัวเนี้ย มันจะมีรูอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้นะ แต่มันเขียน มีปุ่มลบตรงนี้นะครับนี่ลบแล้วก็บวก นะครับลบแล้วก็บวกแสดงว่าน่าจะเพิ่มความเร็ว ความแรงของของพลังมอเตอร์นะครับแล้วก็มีตัวนี้อะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะลองดูเลยนะครับ อ่าลองดูกันเลย เดี๋ยว ตอนแรกเราก็ อ่ะมาลองตัวนี้ ครับ ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ลงไปเพราะว่านี่เสียบลงไปเลยครับดังแกรก อันนี้ เป็นตัวต่อนะครับ นี่ครับต่อให้ยาวๆดูดไปได้แต่ว่าอันนี้ผมจะลองที่นี้ก่อนนะครับเพราะ ไม่จำเป็น ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นเราไว้ก่อนนะ เอาไว้เวลาดูดพื้นอย่างเงี้ยครับเนี่ย ดูดพื้นหรือดูดรีดน้ำนะครับตรงนี้ ผมจะลองกันอันนี้เราจะเสียบปลั๊กนะครับ ปลั๊กแล้วก็ยืด อ๋ออันนี้เป็นตัวกรองอากาศด้วยนะครับนี่ นี่ เห็นไหมครับอยู่ด้านหลัง เป็นกรองอากาศ อ๋อนี่มีตัวนี้ครับนี่ครับท่านผู้ชม เวลาเราจะเอาไปดูดฝุ่นในรถนี่มันแถมอยู่ข้างนี่ผมยังว่าเอ๊ะทำไมมันไม่มี มันเสียบอยู่ข้างหลังนี้นะครับ นะครับ เราก็ เอามาเสียบนี้ปุ๊บนี่ครับ เราก็จะถูด้านนี้ปุ๊บ นี่ครับ เอาไปว่าเป็นแปรงแล้วก็ดูดไปแต่ถ้าเราเราทางด้านนี้แล้วปุ๊บเราก็ดูดตามช่องที่ใต้เบาะรถยนต์อะไรก็ได้นะครับเนี่ยดูดซื้อซื้อซื้อลงไปอย่างนี้ นะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวมาลองมาลองดูกันว่า ถ้าเกิดเราจะ เสียบปลั๊ก ดึงได้ครับดึง ดึงออกมาโอ้ยดึง ดึงออกมาได้นะครับ นี่สุดแล้ว สุดแล้วนะครับ อืมสอง ประมาณสามเมตรครับ อ่าสายยาวประมาณสามเมตรดึงตอนที่เราจะเก็บ แล้วก็เราให้ดึงนิดนึงครับนี่ นี่ครับ มันมีตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับให้เรากดให้เรากดตรงนี้นะครับ นี่มันจะมันก็จะดึงไปนี่ครับไอตัวกด กดที่ให้ สายไฟมันม้วนกลับคืนอัตโนมัติ ผมจะเสียบปลั๊กดูก่อน อันนี้ผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ทดสอบ ครับ ผมก็จะจะลองเปิดดู อ๋อตัวนี้จะเปิดนะครับ นี่ โอ้ ดูดีครับ เยี่ยมน้องเลย ดูครับ นี่ครับ เปิดเสียงเลยครับ เห็นไหม ครับ ตัวนี้มีเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับเปิดดูดความแรง นี่ ดูได้หมด นะครับ เอาแท็บเล็ตมาดูด เอาแท็บเล็ตดูดดูนะครับ นี่ นะครับ อาจจะเป็นนี้คือได้
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
จากนี้เราก็
I don't ever slow up, no I don't take shit.
การปิด
I got no love for the fakeness.
นี่
If you wanna play tough.
ครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ ถือว่า เสร็จเรียบร้อยสำหรับการแชร์ประสบการณ์ของผมนะครับ เป็น imarflex หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ อืม ถือว่าอุปกรณ์ต่างๆก็ ก็ได้ครบ ครบครันและครบถ้วน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับ ก็ไม่อยากจะให้พูดว่าเป็นการรีวิวนะครับ เพราะว่าผมผมถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์มากกว่า ซึ่งผมเนี่ยซื้อมาใช้เองนะครับที่ผมทำในช่อง YouTube เนี่ย ก็ไม่ได้เพื่อไม่ได้ทำมาเป็นเพื่อการค้าแต่อย่างใดนะ จากประสบการณ์จริงแล้วก็ใช้แล้วก็ ถ้ามันใช้ดีไม่ดียังไงนะครับ เหมือนไอ้ตัวที่แล้วนะ่ะ ผมจะมาบอกว่าใช้ได้กี่ปีใช้กี่เดือนกี่วัน แต่ตอนนี้ก็ เท่าที่ผมซื้อมานะราคาแพงสุดที่ผมใช้มานะครับ ผมซื้อผมใช้มาหลายตัวนะครับ หลายตัวมากเลยนะครับเพราะว่าผมใช้กันทุกวันนะ หนึ่งพัน หกบาทหนึ่งพันหกบาทนะครับ ไม่ใช่ไม่มีหกร้อยไม่มีสิบนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จงมีแต่ความสุข ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สวัสดีครับ
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not.